สวัสดีค่ะ นำเสนอเรื่อง AI Driven Development Digital Twin ความหมาย AI AI ย่อมาจาก Artificial Intelligence โดยภาษาไทยใช้คำว่า ปัญญาประดิษฐ์ หมายถึง ระบบประมวลผลของคอมพิวเตอร์ หุ่นยนต์ เครื่องจักร หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ที่มีการวิเคราะห์เชิงลึกคล้ายความฉลาดของมนุษย์ และสามารถก่อให้เกิดผลลัพธ์ที่เป็นการกระทำได้ กระบวนการเรียนรู้ของ AI เป็นกระบวนการจดจำ ทำความเข้าใจ ตอบสนองต่อภาษา การตัดสินใจ และแก้ไขปัญหา โดยอาศัยข้อมูลจำนวนมากที่มีลักษณะซ้ำๆเป็นต้น ตัวอย่าง AI Driven Development เทรนด์ใหม่สำหรับรถยนต์ไร้คนขับ หรือการใช้ AI ในการขับขี่รถยนต์ หรือเรียกว่ายานยนต์ไร้คนขับ นวัตกรรมนี้นำ AI มาเป็นพระเอกในการขับเคลื่อนรถยนต์ทำให้ผู้นั่งรถรู้สึกสบาย และปลอดภัย เพราะไม่ต้องขับรถด้วยตัวเอง เช่น คนที่ต้องการเดินทางไปทำงานในต่างจังหวัด ที่ต้องใช้ระยะเวลาในการขับรถนานๆ ถ้าขับด้วยตนเองทำให้เกิดความเหนื่อยล้า ต้องแวะพักผ่อนหลายจุดเป็นสาเหตุให้เสียเวลาในการเดินทางค่อนข้างมาก แต่ถ้าไม่หยุดพักก็ก่อให้เกิดอันตรายจากความเมื่อยล้าต่างๆ แต่เมื่อมีการนำ AI Driven Development มาใช้ในการขับรถยนต์ ผู้ขับไม่จำเป็นต้องขับรถยนต์ด้วยตัวเอง ตั้งโหมดให้ AI ขับให้ จึงประหยัดเวลาในการเดินทาง และมีความปลอดภัยอย่างมาก เป็นต้น ความหมาย digital twin digital twin คือแบบโมเดลจำลองเสมือนจากวัตถุทางกายภาพที่ถูกสร้างขึ้นจากการบูรณาการเทคโนโลยีหลายอย่าง เช่น IoT Cloud Computing และเทคโนโลยีอื่น ๆ เข้าด้วยกัน เพื่อสร้างแบบจำลองฝาแฝดที่สามารถแสดงรายละเอียด และคุณสมบัติเกือบเทียบเท่าวัตถุจริง ซึ่งวัตถุในที่นี้อาจจะเป็น รถยนต์ ตึก หรือแม้กระทั่งเมืองหนึ่งในโลก และยังสามารถแสดงคุณลักษณะในอดีต และให้ข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตโดยอาศัยหลักการวิเคราะห์ข้อมูล ประเภท digital twin นั้นมีหลายประเภทซึ่งมักจะสามารถทำงานเคียงข้างกันภายในระบบเดียวประเภทที่พบได้มากที่สุดมีดังต่อไปนี้ ส่วนประกอบฝาแฝดหรือชิ้นส่วนฝาแฝดเป็นตัวแทนดิจิทัลของชิ้นส่วนส่วนเดียวของระบบทั้งหมด เช่น มอเตอร์ภายในกังหันลม สินทรัพย์ฝาแฝดเป็นวิธีการเสมือนในการแสดงว่าส่วนประกอบโต้ตอบอย่างไร และสร้างข้อมูลประสิทธิภาพ ระบบฝาแฝดแสดงให้เห็นว่าสินทรัพย์ที่แตกต่างกันทำงานร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของระบบที่กว้างขึ้นอย่างไร กระบวนการฝาแฝดแสดงสภาพแวดล้อมดิจิทัลของวัตถุทั้งหมด และให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับวิธีการทำงานร่วมกันของส่วนประกอบ สินทรัพย์ และหน่วยต่างๆ การประยุกต์ใช้ digital twin สามารถประยุกต์ใช้ในอุตสาหกรรมในหลายด้าน ยกตัวอย่างมา 3 ด้านดังนี้ ด้านอุตสาหกรรมการผลิตทำให้สามารถติดตามผลิตภัณฑ์ตลอดช่วงชีวิต ตั้งแต่ขั้นตอนการออกแบบ การผลิต การส่งมอบ การใช้งาน และการให้บริการลูกค้า ด้านอุตสาหกรรมยานยนต์ ถูกนำมาใช้งานโดยมีบทบาทในการช่วยวิเคราะห์ คำนวณความเสี่ยงเพื่อออกแบบยานยนต์ รวบรวมข้อมูลพฤติกรรม และประเมินความเสียหายที่เกิดขึ้น ด้านอุตสาหกรรมการแพทย์ ใช้การติดเซ็นเซอร์ให้กับคนไข้เพื่อส่งสัญญาณ และรวบรวมข้อมูลด้านสภาพร่างกาย และการรักษารวมไปถึงพฤติกรรมต่างๆ ประโยชน์ของ digital twin ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานที่ดีขึ้น ช่วยในการตรวจสอบปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ช่วยในการตรวจสอบปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ช่วยในการออกแบบ ลดเวลาการทำงาน จบการนำเสนอ